สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเจอกับพี่หลวงไก๋ยนะคะพี่หลวงไก๋ยฉายผลิตภัณฑ์แล้วก่อนที่ฉายผลิตภัณฑ์พี่หลวงไก๋ยเป็นโรคปนพืชมามั้งทุมเส้นหรือแตงหนึ่งสมองค่ะครับถึงกับปวดชาตามร่างกายค่ะระบบกป้องใต้ไม่ค่อยดีครับค่ะถึงร่างจะได้ดื่มร่างจะดื่มกาแคเซยคเลาเจนนี้เลยครับร่างกายก็ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแล้วระบบภพใท้ ดีขึ้นมาครับซึ่งปัญหาอื่นที่ปวดเหมืยตตมร่างกายก็ลดน้อยลงครับครับโอเคนะ่การดีใจกับพีลองใกล้ด้วยที่เป็นผู้ที่บริโภคที่เห็นพ้นนะคะโดยตัวเองมีประสบการณ์จริงวันนี้เราก็เลยนะคะข้อนําบอกเตาอแก่คนที่เคยมีปัญหาแบบนี้นะคะลองดูนะคะว่าสินค้าของเราจะแก้ปัญหาของฐานใดบ้นนะคะการลอง ติดตามหรือนำมาใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้นะคะ